สวัสดีจ้า วันนี้เหล่าพวกเธอปฏิบัติหน้าที่อะไร เธอเสื้อเหลืองเป็นผู้อะไร
ทำงาน เอ่อผมเป็นผู้นำทางครับแต่ว่ามันกลับหลัง
ครับ เสื้อขาวเป็นผู้อะไรคะ
ผู้นำทาง
ผู้นำทางด้วยเหรอ
เราเล่น
นั่นใครเดินมา เข้าไปใกล้ๆสิ
นะป๊อก
แล้วนี่เราหยุดดูอะไรกัน วาย เธอผู้นำทางเธอถืออะไรคะ
ถือกระเป๋าเอา
ถือกับโอ้ย
โอ้ยกระเป๋าเลยสิ
และเด็กคนนี้คือใครคะ
มารี
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ พูดสิคะ
ตอบสิคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงอะไรอ่ะมาป๊อกชื่อเด็กหญิงอะไร
ละดาภา
ชื่อเด็กหญิงระดาภาเหรอคะ
ระดาภานามสกุล
บุญคง
บุญคง
ระดาภาบึงบง
<laughs> เสื้อขาวคะ
แล้วทำไมไม่
ไปเดินเล่น
เสื้อเหลืองไปทุกคน
ปลื้ม แล้วทำไมไม่ปลื้มรำเหมือนเจออก
อ๋อ
ก็ต้องบุญคงเหมือนน้าป๊อกสิ
เอ้ามาป๊อก
แล้วโตโน่นามสกุลอะไรครับ
ทองประ
นั่น เหมือนใคร
เหมือนก็ทองบนเหือกเหมือนตัวนน
เหมือน เออ แล้วเหมือนใคร
เหมือนป้าหนู
เหมือนที่ไหน
ไม่เหมือนที่ไหน เหมือนคุณคุณแม่
เหมือนพ่อ
เหมือนพ่อ
เออ เห็นไหม แล้วมารีก็เลยนามสกุลเหมือน
พ่อ
ใช่ ถูกต้อง
หืมหัวเราะอีก bye bye มารี
บ๊ายบาย
bye bye มารี
มารีเดินไปเรียกขี้วัวเดี๋ยวเดินไปเดิน
bye bye
มีคนเยอะแน่นอนเพราะว่าเจอเด็กเลย
ใช่ ไป let's go
และไก่อีก
ไปดูไก่อีก
โอ้ย โอ้ย ก็เลยทายไปเถอะ
ป้าหนุ่ยก็ไม่อยากถ่ายแล้ว พอหรือยังเนี่ย
โอ้ได้แล้ว
ไป
แต่หนักมาก ดูไก่จังเลย
สบายเนาะคนนำทางอ่ะ
ตอนนี้ยังอยู่แถวแถวบ้านยายดำแล้วก็ปกป้อง บ้านยายดำตอนนี้ถึง
คิดถึงน้องปกป้องไหม
คิดถึงน้องปกป้องอยู่ไหนแล้วตอนนี้
น้องปกป้องไปอยู่กับยาย
หลุย
ยาย ยายของน้องปกป้อง
ชื่อว่า
ไม่รู้ชื่อ อ้าว นั่นใครอีกแหละ
เห็น
ไปเดินเล่น คุณมารีเขาไปเดินเล่น คนนี้ใครคะ คนนี้ชื่อยายออกค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายออก ไปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปเทขยะค่ะ แล้วเราก็กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ ก็ต้องเอารถไปเก็บที่เดิมนะคะ โปรดทราบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ โอ๊ย